ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
Hello.
Hello.
Hello. <laughs>
Hello.
And my fiance is having a morning glory stir fried
พี่ผมอย่า ชื่อ
สวยอะไรอะกะทิข้างหนึ่งแต่งข้างหนึ่งไม่แต่งเนี่ย
with Thai style omelette with chilies and basil leaves.
ไหว คือฉันลบหน้าไปข้างหนึ่งอ่ะฉันเฉลยพวกเธอเครียดกันใช่ไหมที่ฉันไม่ตอบ
อืม ลบหน้าไปหนึ่งเครื่อง เฮ้ยหนึ่งเครื่องคืออะไร
สำเนียงเขาเป็น British accent
British accent.
เอออยู่ไม่กินข้าวเหรอ
I'm waiting.
หน้านะ พี่
Waiting for what?
Rice.
With rice?
เล่นเลยนะ
Which what?
Steamed rice and beef.
Oh,
My beef.
your beef.
Yeah, beef coming.
Just forgot that
Yeah.
you ask Pisu to do your beef, your steak, right?
Yeah. Yeah.
นี่เลสไปไหนคะ นี่ What is your name?
เล่นหน้านะพี่
ดูสิ
อยู่บ้าน
What is your full name?
เมื่อเช้าเฉลยพี่สุแล้ว
อัครนันท์หมด
อัครนันท์
กลับบ้านมาแล้วทน
เจริญเดช
เห็นหน้าพี่สุไม่ไหวอันขำไม่ไหวต้องเฉลย
พี่ซูเนี่ยแกล้งพี่ซูกันนะไอ
ไหนอะ
แกล้งพี่จันด้วย
โดนหมดซู
บอกว่าโดนเน็ต Wi-Fi
Behind your knife,
อะไรขโมยเน็ต Wi-Fi
behind you bear knife.
ตอนแรกพ่อคิดไม่ออกว่าจะแกล้ง
อ๋อ my bear
ใคร
ขอบคุณครับ
เหรอ นี่ he gave
จริงไหม
ใช่ไหมนะพี่
me 2 year
ใช่
ถ้าพี่คิดไม่ออกว่าจะแกล้งใครพี่บอกที่
anniversary.
ใช่
จันไง
ไข่เจียว with no oil ผัดผักบุ้ง with อาจารย์ซู
พี่ซูขอข้าวเด็กๆครับ
ผัดผักบุ้งน่าทานไหมแบบแห้ง
พี่อยู่บ้านไหนพี่
และพริกเยอะ you know. อ๋อ
อย่าแซวพี่ซู
อันนี้ทำไม you have a lot of water here?
Sauce.
What, which sauce?
It's called XO sauce.
Is your new เหรอ Is your new สูตรเหรอ
Yeah, new style.
ชื่อชื่ออะไรนะ
New style เหรอ
Yeah, new
ห้ามดู
โอเค
recipe.
คุยอะไรกันอะอ๋อ I speak English ไง You understand what I'm saying อะ Yes, I can speak นะ you know.
It's a new recipe.
แม่ยืมพ่อวันหนึ่ง you what you want him you จะเอา him ไปไหน you พิน
ไม่ได้หรอกต้องช่วยแม่จ๋าต้องดูแล
พี่ M MPW
ดูแลแม่จ๋า
you พินส่งกุหลาบให้
แม่เลิศเอาแล้วหมอน้ำผึ้งมา
เป็นยังไงล่ะคุณหมอก็คือไลฟ์แบบนี้เลยก็คือครึ่งหนึ่ง ไม่มีเครื่องสำอาง
คือหนึ่งแต่
เช็ดออกหมด และอีกครึ่งหนึ่งก็คือ your son have school. Yes.
Yes.
Vivian, he just come back from school.
Yeah, Monday to Friday. Monday to Friday he goes to school.
<laughs> How old are you guys?
เยโต
Six อะไรล่ะ You gonna be like 7 next month.
ยังเลย
ยังเลย
ยังเลย almost 7.
โอ เค Almost 7 years old.
Almost 7.
Yes, I can speak English ไง
Speak อีก speak อีก
Very well อยู่แล้ว you know. น่ารักมากก็ว่า we are lovely family.
Yeah, my fiance.
เดี๋ยวนี้แม่ speak English เก่งโมก I can speak, but
แม่ speak เก่งตั้งนานแล้
speak not well, but not much ไงยืมพ่อหน่อยทำไมเธอต้องยืม
ว
เหตุผล
หมีล้มหมีล้ม
แม่จบอินเตอร์ แต่แม่ชอบพูดให้สำเนียงมันตลก
พ่อหมีล้ม
You know me a lot น่ะ
อย่าดิ
เสื้อแม่สีสวย ขนมก็คือไม่ซักแล้วจ้ะบอกอาจารย์สูละใส่7วัน พี่คือไอดอลของหนูในการพูดภาษาอังกฤษเหรอลูก Are you sure?
หรือว่าอะไร
Are you sure? แม่หมียังไม่ หมีอะไรละหมีนี่ยังอยู่
ดุกดิกดุกดิกได้
ดุกดิกได้เพราะว่าอะไร อัครนันท์อยู่นี่
เขาขยับหมีอยู่
เขาขยับหมีอยู่เห็นหมี
เห็นมีนูไหม
เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหม
เห็นมีนูมังไหม
แม่อาบน้ำแต่แม่ไม่ได้ซักเสื้อก็คือสีอันนี้เห็นพวกเธอชอบ
อืม
ฉันก็เลยไม่เปลี่ยน ชาร้อนเนอะชาร้อนอะ
ชาร้อนไหมจ๊ะ
เราไม่กินเดี๋ยวมันจะเสียน่ะอาจารย์พอสไปอุ่นชาร้อนให้อาจารย์แม่ดิ
อืม อาจารย์แม่
อะไรแม่
ไป
เห็นหมีไหมจ๊ะ
บอกพี่สูว่า
เห็นหมีแม่แล้วจ้ะ
เห็นหมีแม่แล้วเหรอจ๊ะ
เขาบอกเห็นหมีแม่แล้วจ้ะ
ขอดูหมีแม่มาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ๊ยไม่ได้จ้ะ
หมีนี่จ้ะ
แม่รับละครพ่อบอกเขาไปแม่รับละคร
แม่ถ่ายละครอยู่ครับพี่เบียร์ แม่กำลังถ่าย
ทำไมทุกคนถึงมีปัญหาเรื่องไอ้รูปผู้หญิงข้างหลังพ่อวะ
ทำไมอ่ะสวยดีเหรอ
ทำไมทุกคนถึงต้องถามคือคนไม่เชื่อว่านั่นคือรูปฉันเหรอ
สวยดี
หมีแม่ดุกดิกว่าจะใครทำล่ะ หมีจะพังแล้ว
และ ด้านทำ
โอ๊ยไม่ได้จ้ะแม่วีนโอ๊ยอะไรล่ะลูก
ไม่ให้ดูหมีไง
จะขอดูไม่ได้หรอกจ้ะแม่ไม่ให้ดูแต่แม่วีนจ้ะ
พี่วันนี้เอาใครดี
จะขอดูหมีตอนนี้ไม่ได้นะ
มันต้องเติมเงิน
เอาพี่ชาย
ถูก เห็นหมีไหมล่ะเห็นหมี
หมีตัวนี้ <clears throat> หมีตัวนี้หมายถึงหมีตัวนี้
หมีดุกดิก หมีดุกดิก พ่อให้ 2 years anniversary ก็คือครบรอบ2 ปี
ใช่
แม่หลบไปจะดูหมีได้เอส
อันนี้ของพอพี่ตู
พี่เล็กอย่าดุกดิกน้องดิ
อันนี้ของเรียนได้อยู่
น้องน่ารัก
ดูหมีรูปมองไกลๆไม่ พี่ขนมบอกว่ามองไกลๆไม่ใช่ฉันรูปนั้นน่ะ
เหรอ
แล้วเหมือนใครอะเธอพิมพ์มา
เหมือนใครอ่ะหมีมีขนด้วย
ถ้าไม่ใช่มีดอกไม้จ้ะ
โกนแล้ว
จ้ะอะไรอะไม่หมีดอกไม้จ้ะ
หมี <laughs> หมีทำไม
นั่นแหละครอบครัวนี้ลงตัวมากนะแม่อะไรคือการลงตัวของหนูลูก
ขอแม็กกี้ได้ไหมพี่พอส มาเลสมา
อะไรคือการลงตัวจ๊ะ
ตั้งกินข้าวเร็ว
เห็นหมีจ้ะเอาแม่เบียร์บอกเห็นแล้วจ้ะ
เห็นหมีไหม
สวยจ้ะหมีตัวนี้อันนี้เนื้อจ้ะหนูกินไม่ได้
New recipe
เขาบอกเหมือนมารีเบอร์เนอร์เหรอแม่
พี่ บอกสูตรให้พี่สูทำ
เหมือนโอ๊ย ไม่เหมือนเหมือนเก๋ไก่
เหมือนเบียร์เดอะไวท์
เหมือนจียอน
เรือเดอะวอยคืออะไรเรือเดอะวอยคืออะไร
เขาคือดาราท่านหนึ่งครับ
เฮ้ยหรือว่าเหมือนจริงวะพ่อเขาบอกเหมือนเบียร์ดิวอยอะ
ไม่เหมือนหรอก
มองไกลๆเหมือนพี่อิงฟ้าดาด้า I love you
ใส่เข้าไป
ช้อนหล่นเลยแม่ ไม่เบียร์เดอะไวท์สวยกว่าฉันจ้าเขาขาวกว่าฉันเยอะ มีบางคนบอกว่าเหมือนอีนาปอันนี้กูเสียใจสุดนี่ไง นี่ไง
เหมือนน้องน้ำ
นี่ไง
น้องน้ำเมื่อคืนก็โดนน้องน้ำแต่น้องน้ำนี่
ทำไมอ่ะ
น้องน้ำรู้อ่ะน้องน้ำกดวางเลยอ่ะ
รู้มาก
รูปเหมือนน้องไม้
ปึ๊บ
ใช่น้องนับกดวาง
ส้มซ่าบอกว่า
มาดีมากแม่
พี่ส้มซ่าบอกว่าเหมือนทุกคนยกเว้นเหมือนแม่นั่นแหละค่ะ
แต่พี่จันทาถูกแล้ว
แม่ไม่กินเนื้อเพราะแม่กินเยอะ
เหมือนมารีเบอร์เนอร์เขาคือใครครับมารีเบอร์เนอร์เขาคือ
เหมือนมารีเบอร์เนอร์ เดี๋ยวเปิดให้ดู
หนูรู้
ใครครับ
เธออย่าไปด่าเขานะเขาไม่ค่อยรู้จักดาราไทยยกเว้นแพทณปภา
ใช่รักคนเดียว
เหมือนตุ๊กกี้อันนี้จริงพี่เทิด อันนี้เรื่องจริง
รู้อันนี้ดี
เมียเห็นมีหนูหมอน
มีรู้ไหมเนี่ยเมีย
เห็นมีนูมังไหม
เขาอุ้ยแต่เหมือนพี่ฝนฮอร์โมน
อร่อย
เหมือนพี่บอฟอใบเฟิร์น
เหรอ
เฮ้ยเหมือนทุกคนเลยยกเว้นแพทณปภา
อ๋อ
เหมือนคุณครู
เหมือนคุณครูด้วยจ้ะ
แล้วมากินข้าวนะ
เหมือนคุณครูอะไรอาจารย์
อร่อย
อร่อยเหรอ
เล็กบอกว่า
มากินข้าวครับ
เหมือนคุณครูเลยค่ะอาจารย์แม่
มากินข้าวครับ
จะเหนียวไปหน่อย
เหมือนแม่เฟิร์นเหมือนพี่บอฟเหรอ
มากินข้าวเดี๋ยวโดนมะม่วง
เหมือนสาวพรอันนี้เรื่องจริง
จะเหนียวไปหน่อยนะพี่
พ่อ
ใช่ใช่ว่าพี่ซูทำสูตร
รูปข้างหลังแม่เหมือนสาวพรพ่อ
สอพรคือใครเอ่ย
สาวพรไงที่รีวิวเก่งๆอ่ะ เล็ดยังรู้จักสาวพรเลย
ทิวลิป เหรอ
ทิวลิปเหรอ
เลน่าไม่อยู่หรอคะ
คนนั้นเหรอที่ชอบพัด
ไม่อยู่ค่ะปวดหัว
อยู่บ้านวันนี้เลน่าไม่ได้ยังไม่ได้ไปรับเลน่าเลยเอามาเร็วนั่งกินข้าวกับพี่บอลนี่
หนุ่มไปรับให้
อ๋อ
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรหรอก
ให้เขาอยู่บ้านบ้าง
เรานั่งกินข้าวพี่บอล
มีซอส
ไม่แสดงว่า
เหมือนลีน่าจังอ่ะอันนี้ไม่เถียง
ทำสุกเกินไปพี่สูมันก็เลยเหนียว
แต่ก็อร่อยอยู่นะ
หนูกินได้
อร่อยกินได้ชิมดิแต่มันจะเหนียวนะพี่บอลบอก
เหมือนน้า กินเก่งแต่ไม่อ้วนอ้วน
เอาชี
นี่มานั่งนี่นั่งนี่
เขาเย็นแม่เองลูก เหมือนน้องอินเตอร์รูปนั้นถ่ายไม่นานนานปะวะ
เหมือนมาติน
โอ้ย ชิมสิ
เลสน่าจะเกือบ4 ขวบ
เหนียว
3 ขวบกว่า 4 ขวบรูปนั้นอะตอนนี้เลสกำลังจะ7 ขวบเหมือนแพทณปภา
เหนียวไม่มากเหนียวไม่ค่อยมากนะพี่แต่ก็
ไม่เหนียวเลย
ใช่เหรอ
ลองชิม
ใช่เหมือนสาวพรไงที่ปิงเข้
อร่อยอ่ะ
อร่อย
าหลีเป๊ะเขาอะ
แม่อันนี้อร่อยอร่อยมากเลยเนื้อตุ๋นอ่ะ
ก็แม่กินเนื้อไม่ได้นะพ่อเนาะยังไงอะอาจารย์
พ่อตัดชิ้นให้หนูหน่อย
อย่าให้หนูตุน
กับข้าววันนี้นะแม่
ไม่ต้องจำเลย
เป็นไข่เจียวสูตรหนูเอง
โอเคอร่อยไป
เป็นสูตรที่มีในบุพเพด้วย
สูตรเตี๋ยว
พ่อ
สูตรเตี๋ยวสูตรอะไรนะครับ
ไม่ใช่เป็นสูตรที่แบบที่นางเอกพี่เบลล่าเขาใส่ใบโหระพาใส่พริกไง
ใช่เพราะว่าพี่เบลล่ามาเรียนกับแม่วิธีทำอันเนี้ย
เปล่าที่กูโดนดราม่าไงไข่เจียวไง
เหนียวยังไงอะพ่อเหนียว
ไม่เหนียวไงไม่เหนียว
ไข่เจียว ไข่เจียวนี่ดราม่าไง
ไข่เจียวโบราณไง อร่อยปะล่ะ
ผมนิสิตอ๋อ
ไข่เจียวในตำนานอร่อย
ทำอีก
ผมนิสิตแม่
แล้วพี่อยากให้น้ำมันเยอะกว่านี้อ่ะ
ผมบ้าง
นึกว่าเค็มนะ
แม่ทำไมหนูจะไม่ร่วนอ้วน หนูอ้วน
ไม่นะ
เหมือนวีเจมาเหรอแม่เหรอ
พี่เบลล่าต้องมาเรียนสูตรแม่ข้าวไข่เจียว
ไม่กิน หนูไม่กินข้าวแม่พยายามงดแป้งมื้อเย็นแล้วก็ไอ้ไข่อันเนี้ยที่แม่ดูแห้งๆอ่ะหนูให้พี่ซูทอดในกระทะที่ไม่ใช้น้ำมันเลยแม่
ใช่ กระทะเชฟรอนแล้วพี่ซูก็อยู่อย่างเงี้ย
เชฟนอน
ไม่เจอบุกลึก
ขอดูอะไรแม่ไข่เจียวสีเข้มพี่ซูน่าจะลืมค่ะ
นึกให้
<laughs> บอกคน อาจารย์ซูน่าจะคุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็ลืมค่ะ
ไม่พี่แม่ชอบแบบแห้งๆไงพี่ซูก็เลยแบบเกรียมๆให้
เกียมไปบางทีอะ แล้วแม่ก็เสียดายเข้าใจปะเพราะว่าเจเขาใส่ไข่2 ใบ ไข่ก็แพงด้วยอ๋อ วันหลังจะเลี้ยงไก่เองแล้วเนี่ย
ฟองละห้า ฟองละ5 บาทเอาไหมเอาไหมเขาเลี้ยงให้เอาไหม
ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆพูดไปเฉยๆเห็นพ่อครึ่งหน้าเองไม่เมื่อกี้เขาโยกตัวไปดูลูกกิน
เลี้ยงลูกจิ๊บ
ครับผม
ข้าว
แล้วก็กินข้าวด้วย
มาภูเก็ตไหมแม่ไม่มีเวลาเลยแม่
เลี้ยงลูกจิ๊บพ่อ
เอาไหมอยากเลี้ยงลูกเจี๊ยบไหม
ใช่คนที่เล่นละครไหมคิดว่าใช่สุมาลี
ผมอยากเลี้ยงลูกหมู
เพราะน่ารักไงมันเป็นช่วงเวลาที่เรากินข้าวกันใช่ไหมพ่อก็จะยกซ้ายยกขวา
ดูเด็กๆกินข้าวด้วยครับ
ดูเด็กๆกินข้าวไงพี่แอปเปิลใช่ไหม คนอ่ะชอบเปิดมีคนนึงนะพ่อ
แล้วพี่คนนี้มีเพื่อนพ่อ
พรแม่บอกให้ไปทำไอชาให้แม่ยัง ได้ลุกไปหรือยัง
บอกพี่สูยัง
บอกพี่ดูแล้ว
บอกหรือยัง
บอกแล้วครับ
โอเค มีคนชอบว่าแม่ค่ะไม่ใช่ว่าหรอกชอบทักไม่ว่า
ว่าอะไรครับ
เขาเหลือไม่ได้
บอกว่าเปิดมาทีไรอ่ะกิน
ของแม่
แม่กินตลอดเลย
ตลอดเลย
ยังเปิดไม่ได้
เวลากินข้าวพอดีเนาะ
หิวข้าวไหม
แต่แบบพ่อเพื่อน
พ่อออร่ามากแม่
เลี้ยง
ตะกร้า3ครับ
พ่อครับ
ไป
อวด
ขายเพื่อน
แม่ครับแม่
ตับวันนี้น่ารักไหม
ว่าไงครับ
ครับ
วันนี้ฉันแต่งหน้าครึ่งหนึ่งไม่ได้แต่ง
ว่าไงครับ
หมูเลี้ยงได้เลยนะพี่
ครึ่งหนึ่งเธอจับผิดได้ไหม
แม่ครับ
หมูเลี้ยงไม่ได้
มื้อดึกแม่ไม่กินแล้วแม่จะกินตอน 6 โมงเย็น
ได้ลูกหมูอ่ะ
ได้แต่เลี้ยงบ้านเราไม่ได้
มื้อสุดท้าย
ใช่
หันกล้องไปทางพ่อหน่อยนี่ไงพ่ออยู่นี่
แม่ครับ
นี่ครับในกำลังหาของกิน ว่าไงครับ
พ่อเขาโยกไปโยกมาไม่ใช่อะไรเขาตักข้าวแล้วก็โยกเนี่ยโยกกินข้าวกับลูกนี่ไง
ว่าไงครับ
พ่อครับพี่พัดบอกว่าตัวเองดูแลตัวเองได้แล้ว
บอกตอนไหน
อยู่มากเลยนะ
เมื่อกี้เนี่ย
พี่บอกเพื่อนพ่อ
มาอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ นิดนึงก่อน
มันใช่ไหมพ่อ
อ่ะเสร็จปึ๊บเราทำไงหยิบ
อันนี้คือกินแบบไหน
กินแบบบ้านๆอ๋อให้คือบนโต๊ะไงเดี๋ยวเขาโยนลงไปที่พื้นก่อนนะ
อันนี้กินแบบโต๊ะโต๊ะ อันนี้กินแบบโต๊ะโต๊ะ เพื่อ พวกเธออย่าไปปั่นนางสิแล้วนางก็ใส่จานให้ฉันกินต่อเห็นยัง เนี่ยแล้วนางก็เอามาใส่จานให้ฉันกินต่ออ่ะ
อร่อยแม่
โต๊ะบ้านเราสะอาดแม่ <laughs> โต๊ะบ้านเราเช็ดแอลกอฮอล์ทุกวันอ่ะ
ถึงว่าโล่งคอเนี่ย
อ๋อ
พอ
เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวหมดแล้ว
เนี่ยดูพ่อเขาหาทำปะ
นี่ครับพอด สวัสดีครับผมโอเค
พอสเลสลูก
ตีครับ
น้ำอะไร น้ำมะเขือเทศดิแม่กินอยู่น้ำเดียว
ใช่ แม่กินน้ำอื่นด้วยเหรอ
ไม่กินน้ำอื่นไงน้ำเดียว
นั่นน่ะเด็ก
เฮ้ยแต่ยุคผมไม่เคยแกล้ง
แอร์เปิดตรงนู้นคนนั่งตรงนี้ เลิศป่ะ
เปิด ไม่ห้องนี้แล้วติดแอร์ประมาณ40ตัวครับ
ใช่โอ้ยหรอ
ใช่มีตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงข้างหน้าเราตรงนี้ที่พี่ไม่เห็นอ่ะแม่ไงใครล่ะ
ใครจ่ายค่าไฟอะ ตลกละเป็นตลกแล้วเนี่ย
40ตัว
40 ตัวอันนี้โรงงานอะไรลูก
<laughs>
กลัวแม่ยุ่ยเหรอคะ
กลัวแม่ร้อน
กลัวแม่ยุ่ยเหรอคะ
<laughs> เดี๋ยวเน่า
เดี๋ยวเน่า
ไม่ใช่หมายถึงอาหารนะ เดี๋ยวเสีย
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเสีย
ได้ดิ
เดี๋ยวหมดอายุ
ได้ดิชานนท์วงงามขามได้ดิ พี
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวบูด
เอาดิพี โอเอาดิชานนท์
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
เอาดิเอาไม่ต้องเอาดิ
อากาศเย็นไงให้มันเย็นเย็นไว้กลัวแม่ร้อน
แล้วมันบูด
เดี๋ยว <laughs> เขาบอกเดี๋ยวแม่บูด
ถ้าเขาเป็นแบบนี้
<laughs> แม่ พอดไปปิดแอร์39ตัวแล้วเปิดตัวเดียว
แม่ลอยแล้วนะ ตะกร้าอยู่ไหนอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่
นั่นน่ะสิหายัง
อยากหายัง
หาสิ
บอกให้เปิดครับ
อ้าวก็หนูบอกให้เปิดไม่เหรอ
มีข้าวแล้ว
แม่ต้องถอดเสื้อแขนยาวแล้วแม่ เบะปากมองบนแล้วพ่อ แม่แข่งแล้วแม่ ไม่เขาล้อเล่นใครจะไปติดแอร์อย่างนั้นเปลืองเงิน
ไม่เปลืองค่ะ
ยกเว้นบ้านเรานี่ไง
อ๋อนะพี่รู้แล้วกัดใคร
ไปหยิบของน้ำ
พ่อ
ใครอะครับ
รุ่นน้อง
เขาบอกว่าเธอจะสตาร์ฟแล้วเหรอ
ก็ดีนะแม่จะได้อยู่ตลอดไป
เสร็จพอตื่นตอนเช้าจะไปทำงานเขาก็มาละลายน้ำแข็ง
ใช่เอาน้ำอุ่นราดเอา
เธอเป็นใครอ่ะ
เป็นสามี
เป็นแฟน